สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ AR Marvel อี พี นี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่หาดกะหลิม
กะหลิมค่ะ
หาดกะหลิมป่าตองนะคะ วันนี้เรามาทำการตลาดพาป้าเล็กมาออกภาคสนาม ป้าเล็กขยายดีไหม
ดีค่ะ
อ่า มีรายได้ใช่ไหมคะตอนนี้ทีมเติบโตไหม
ค่ะมีรายได้ โตค่ะ
อ่ามาโอเค วันนี้มากะหลิมนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายนะคะ ที่ป่าตองนะคะมาอ่ะนี่มา มาหาแม่ค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีมาทำรายการนะคะ ช่องท่องเที่ยวมาช่วยโปรโมทป่าตองนะคะ วันนี้เรามาจากบริษัท AR Marvel นะคะ อยู่ที่ภูเก็ตนะคะอ้าวมีโบรชัวร์ไหมขออนุญาตแนะนำนะคะ วันนี้มาแจกกาแฟนะคะ ของบริษัทจะมาเปิดสอนออนไลน์ที่ป่าตองนะคะ มีโรงเรียนสอนออนไลน์ที่ป่าตองฟรีช่วยเหลือชาวบ้านให้มีรายได้นะคะ ก็ติดตามในช่อง YouTube ได้ของคุณลุงนะคะเนี่ยค่ะ AR Marvel นะคะเอ่อวันนี้มาแนะนำนะคะ กาแฟอ่ะให้ป้าเล็กแนะนำตัวไหนที่ป้าเล็กป้าเล็ก
แฟค่ะ แฟ
ขยายดี
ตัวนี้ก็อร่อยค่ะ
ดูนะคะ
มีโสมค่ะ รักษา
เบาหวานความดันนะคะ
ภูมิแพ้ความดัน
ตัวนี้นะคะ จะมาแจกให้นะคะ การตลาดง่ายๆวันนี้คะ เราแจกไปหนึ่งซอง ถ้าเกิดมีคนถามใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะแนะนำได้ พี่ไปแนะนำพี่จะได้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งกล่องนะคะ กาแฟกล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะได้ค่าแนะนำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เผื่อเป็นทางเลือกเนาะ อ่านี่แจกให้ฟรีนะคะอ่าให้บิวแนะนำหน่อย
อันนี้กาแฟก็พี่มีนะคะ กาแฟลดพุงลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะ ซองเดียวเห็นผลเลยค่ะ
ลดพุงลดพุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีไม่ต้องโทรหานะคะ
ลดพุง
นี่เป็นคนป่าตองนะ มีโรงแรมอยู่ที่ท้ายซอยน้ำเสีย ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพสายกอ ใช่ค่ะ เราจะมาเปิดศูนย์ที่นี่
อันนี้ก็ลดพุงด้วยอันนี้เป็นชาเขียว
เป็นโรงเรียนโรงเรียนสอนออนไลน์ค่ะ มีช่องรายการทีวีด้วยของป่าตองนะคะ
กินได้
แล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยโปรโมทที่นี่นะคะ
นั้นกาแฟ
ที่นี่
ของพี่เอาได้เอากาแฟ
แฟเพื่อสุขภาพอะค่ะ
ชาเขียวนะคะ ก็เป็นดีท็อกล้างลำไส้นะคะ แล้วก็ตัวนี้กาแฟ
คนละซอง
อ่ะ อันนี้แกะอันนี้ ไม่ไม่กินกาแฟก็ทานได้นะคะ เพราะว่าเป็นกาแฟสุขภาพ คาเฟอีนจะเหลือน้อยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันนะคะ เราจะมาพาทำทีมแล้วก็ได้เที่ยว เดี๋ยวจะมาออกช่องรายการทีวีมานั่งทำไลฟ์สดทำรายการดีไหม
อันนี้กาแฟโสม
จะมาช่วยโปรโมทให้นะคะ ทั่วโลกเลยเรามีสาขาลาวเขมรกัมพูชาพม่าเวียดนาม
มันมีโสม
อ้าวบิวไปเอาโบรชัวร์ในรถไป
อ๋อนี่ไง
เขียนเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ
ผมดูแล้วเอากาแฟ
อ่าประกาศในกับกับ
โอ้ใหญ่ด้วยนะ
แต่ค่ะ นะคะพี่ไปพี่ไม่ต้องเชื่อพี่ไปให้ใครหนึ่งซองนะ
แต่มันมันจะเป็นคนละรส มันจะเป็นคนละแบบ
แล้วก็ถามเลยกล่องเท่าไหร่ แล้วพี่ก็โทรมานะคะอ่ะ อันนี้เป็นกาแฟสุขภาพเบาหวานความดันคนมีอายุ
คนละแบบ อันนี้เป็นโสม
ใช่ ใช่ค่ะ แม่นักข่าวรายละเอียดมีปากกาไหม
มีมีมีนะ
จะเขียนเบอร์โทรให้
เอาเทียบไปดู
โอเค
ถ้าลดพุงลดความอ้วนได้ลดไขมัน
ปะ
โอ้นี่เลยนี่เลย
ได้ ได้ยิ้วเราขนาด
ค่ะ และมันไม่เสียสุขภาพด้วย
ถึงจะไปอ้วนไม่ไหวแต่ว่า
ไม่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 
ไม่ลดความอ้วนได้ด้วยกินจุแรงนี้ไม่ไหวเลย
ปกติพี่กินกาแฟไหม
ใช่ค่ะ
กินค่ะ
เออ ดีกว่าไปกินกาแฟแบบว่ามัน มันไม่เสีย
ใช่ ว่าหนึ่งต้นก็ดีนะเห็นไหมคนจีนว่าเขาส่งก็ไปช่วย
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้เป็นกาแฟสุขภาพ จริง ๆ ตอนแรกก็ก็ลูกป่วยมาทำแล้วมันลูกหายก็เลยทำปรากฏว่าไปขยายที่อีสาน ทางกระบี่พังงาชอบขายดีมาก กาแฟอย่างเดียวขายร้อยบาท ก็เลยอยากจะมาช่วยคนป่าตอง ให้เขามีรายได้เสริม เพราะว่าเราเองคนป่าตองมีบ้านอยู่ป่าตอง แต่ไปดังที่อื่นในช่องช่อง F F C YouTube Facebook มีหมดเราก็เลยอยากจะมาพัฒนาบ้านเรา ก็เลยว่าอยากมาช่วยก็เลยมาเปิดโรงเรียนสอนทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ธุรกิจออนไลน์ ก็ตอนนี้พี่ต้องยอมรับนะว่า ยู ไอ ดังแล้วนะคะ ก็ลองศึกษา ก็ ได้อันนี้ขายอะไรคะ ชื่อร้านอะไร
ขายขาย
ขายอะไรเอ่ย
หวานค่ะ
ขายขนมหวานซูชินะคะ สมาชิกเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ป่าตองนะคะ ช่วยกันนะคะ แนะนำตัวนี้ ก็เลยเขาจะเป็นคนดูแลที่ป่าตองให้ แล้วก็กะหรี่เนี่ยเราอยากจะมีผู้นำก็จะมาช่วยนะคะ นะคะถ้าพี่มีคนพี่ก็เรียกพี่ นะคะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำนะคะวันนี้ทำรายการท่องเที่ยวแล้วก็ ธุรกิจมาโปรโมทให้นะคะ แล้วก็ทำช่องรายการ YouTube นะคะ ก็ นะคะ วันนี้มาแจกผลิตภัณฑ์ของการให้ เนี่ยค่ะที่กาแฟสุขภาพ โรงเรียนสอนออนไลน์นะคะที่ป่าตองเผื่อพี่สนใจสอนการเรื่องโครงการต่างๆได้ อันนี้เป็นกาแฟล้างลำไส้นะคะกาแฟสุขภาพนะคะซองเดียวรู้เลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการ เอาเอาไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวลืมเขียนเบอร์โทรใส่ไว้ด้วย เดี๋ยวให้ป้าเล็กมา ตอนนี้นะคะมีอสมของเรา เราก็อยากจะช่วยคนป่าตอง ได้แล้วก็มาสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ อันนี้เป็นกาแฟเบาหวานความดันนะคะ ที่ลองทานดูลองดูถ้าพี่ไปแจกใครหนึ่งซองแล้วพี่ไม่ได้ ก็ขายสองร้อยห้าสิบได้กำไร เราได้ได้ได้คิดว่าแต่ได้คน นะ คือความดัน ได้เบอร์ให้ ที่ใจเราเปิดอยู่ที่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพสายกอ ที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
ประมาณที่มาแล้วก็จนกว่าประมาณ
อ๋อเดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังพามานะคะ มาไลฟ์สด เดี๋ยวให้ป้าเล็กแนะนำป้าเล็กก็ทำยูทูบเอาสมปะตองนะคะ ป้าเล็กแนะนำ ป้าเล็กเขียนเบอร์ป้าเล็กไว้ให้ด้วยค่ะ
เดินไปเล็กด้วย
ใช่ค่ะ นะคะนี้เราก็มานี่ร้านนี้ขายอะไร อันนี้แม่ค้าสวย คนป่าตองไหม คนที่ไหน ยะลาได้มาอยู่ไกลจัง ขายอะไรเอ่ยแม่ค้า โกโก้ชาเย็นนะคะ เวลาประธานที่ไปซื้อกาแฟเราจะเราจะชอบใส่กาแฟเสิร์ฟเข้าไปนะคะเพื่อให้สุขภาพ อันนี้แนะนำให้ เผื่อว่า ใจนะคะต้องขายกาแฟ มีกาแฟสุขภาพค่ะเบาหวานความดันนะคะแล้วก็มีกาแฟลดพุง เปิดโรงเรียนสอนออนไลน์นะคะ ที่ป่าตองตอนนี้ก็มาทำทีมนะคะจะมาโปรโมทท่องเที่ยวป่าตอง อ่าอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงเทพสายกอค่ะเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์แล้วก็ทำ สำหรับเด็กวัยรุ่นที่ชอบแบบ อยากทำออนไลน์เรามีโรงเรียนสอนแล้วก็เนี่ยค่ะสินค้าตัวนี้นะคะแจกคนละหนึ่งซองแล้วก็จะมีคนถามก็น้องก็สามารถแนะนำได้กล่องหนึ่งสิบซองสองร้อยห้าสิบได้กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เอาให้ไปลองชิมดูตัวนี้นะคะคาเฟอีนจะไม่เยอะเพราะว่ากินกาแฟสุขภาพแล้วก็ น้ำตาลเป็นซูคราโลสแล้วก็มีสารสกัดจากศูนย์แล้วก็มี ข้าวไทยดำนะคะเดี๋ยวเอาเบอร์ชัวร์ให้ค่ะของเราได้รับรางวัลอาเซียนอวอร์ดเปิดที่ลาวกัมพูชาพม่าอยากไปเปิดที่มาเลเซียอยู่นะ ยะลาอยากค่ะไปเพลง เผื่อมีมีเพื่ออนุญาตนะคะ ตัวนี้สีดำนะคะอร่อยที่ลองลองชิมดูนะ หลายคนลูกค้าสั่งตลอดเลยเผื่อพี่แนะนำลูกค้าพี่ก็ได้กล่อง นะคะถ้าไงก็มีเดี๋ยวก็แนะนำ
จะ
ขออนุญาตนะคะ พอดีมาทำรายการโปรโมทช่วยแล้วก็มาแจกผลิตภัณฑ์นะคะพอดีตอนนี้ของเรานะคะอยู่ป่าตองทำช่องรายการท่องเที่ยว YouTube นะคะทำโรงเรียนสอนออนไลน์นะคะมาช่วยคนป่าตองใครที่อยากจะมีงานนะคะตอนนี้เรามีอาชีพเสริมน้องทองหรือเปล่า อ๋อน้องทองนะคะแต่ว่าก็แนะนำได้ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟสุขภาพฝากไว้ให้ก็อ่าอันนี้ให้ อันนี้เป็นกาแฟเบาหวานความดันนะน้องลองไปให้ใครชิมที่ดูอ่ะเขาเป็นเบาหวานความดันถ้าเกิดน้องแนะนำนะคะจะได้ค่าแนะนำกล่องละร้อยนะคะแล้วก็เราทำทีมเที่ยว ชอบออนไลน์ไหม อยากเรียนไหม ตอนนี้สอนนะฟรีที่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพป่าตองนะคะ มีตึกอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็มาทำโรงเรียนสอนออนไลน์
สอนทุกวันเลยค่ะ
อ่าก็จะมีตาราง
พี่เล็กคุณเอาไปเล่นนะนะ
add add ได้ค่ะ
มาโปรโมทกาแฟค่ะ
นี่ไงรู้จักป้าเล็กอ่ะป้าเล็กมาช่วย อันนี้เป็นกาแฟลดพุงนะคะ
เอาสินค้าได้ตังค์มาให้
ล้างลำไส้
มีกล่อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้กล่องละร้อยป้าเล็กอะขายหกกล่องแล้วหกร้อยต่อวันอะ
เอาไหมอยากได้ตังค์ใช้อยู่ ฮะ
อ๋อ
จริงๆนะคะ
แล้ว
อยากได้ตังค์ใช้
กล่องหนึ่ง
ตอนนี้
อยู่
ซองราคา
ดังมาก
ใช่ลูกสาวเราอยู่
เท่าไหร่อะ
สิบซองค่ะ
ไหนเนี่ยให้ลูกสาวมา
เอามาด้วยอย่าได้ตังค์
เนี่ยแค่แนะนำมาให้ไปชิมซองหนึ่งมีคนมา เดี๋ยวให้ป้าเล็กมาช่วยเอาป้าเล็กไปแนะนำเพื่อน สวัสดีค่ะ
จ้า
ถ้าอยากมาช่วยคนป่าตองให้มาเที่ยวเยอะๆนะคะ ตอนนี้ขายดีไหม
อ๋อเรื่อยๆค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกันเองแล้วค่ะคนในพื้นที่เพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงช่วงวันหยุดจะมีคนต่างจังหวัดมาบ้าง
อ่าประธานลุงสร้างเครือข่ายค่ะทำธุรกิจสร้างเครือข่ายมีเพื่อนทั่วโลก แล้วก็ ทำรายการท่องเที่ยว นะคะ ตอนนี้มีช่อง YouTube นะคะ พากินพาเที่ยว แล้วก็มีคนติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ อันนี้อยู่ที่กะหลิมใช่ไหมคะ
ค่ะคันกัน
หาดกะหลิมนะคะ
อ๋อโรงเรียน
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามาช่วยทำกิจกรรมส่งเสริมนะคะ
โรงเรียนเลิก สามโมง
มีการทำไลฟ์สดแล้วก็มีดนตรีน่าจะดีเนาะ
ก็ปล่อยนักเรียนออกมาสามโมง
ดีไหมคะ
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้จะเต็มนะคะ
เต็มตอนเย็นใช่ไหม
เพราะว่า ว่าช่วงเย็นร้านค้าเต็มทุกร้านเลยค่ะตรงนี้
ดีมากนะคะ คนก็มาเยอะนะคะ ที่นี่เขามีไปไปไปเล่นเซิร์ฟไหมคะ
เซิร์ฟเหรอคะ เซิร์ฟมีบ้างชั่วโมง
ใช่ อันนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ออกมาบ่ายสองถึงสามทุ่มค่ะ
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านหนูไม่มีป้ายแต่ชื่ออาริยาลูกชิ้นทอด
อาริยา อ่า ช่วยอุดหนุน ชอบกิน อันนี้เป็นลูกชิ้น
อารยา
เป็นไก่ค่ะ
ลูกชิ้นไก่ บิวมีแบงค์ย่อยไหม
มีอ่ะ
สแกนก็ได้ ไม้เท่าไหร่
บาททุกไม้เลยค่ะไม่
อ่ะ เกียวเกียวป่ะ เกียวไหม
เอาไปเลย
ป้าเล็ก
ดูเลย
เรามาช่วยโปรโมทคนป่าตองเนาะ จะได้มีคนมาเที่ยวเยอะๆตอนนี้ป่าตองของถูกนะ ไม่แพงเลย อุ้ยกินสี่คนอะ อ่ะโอเค เอาบิวจ่ายตังค์ให้ด้วย
กี่บาทคะ
กินของไทยเที่ยวของไทยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ป่าตองนะคะ ของถูกนะคะ ไม่ใช่ของแพงมาเที่ยวเลยค่ะ ช่วงนี้โรงแรมก็ถูกกินฟรีเที่ยวฟรีไทยทั่วไทยชัยชนะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวกับ AR Marvel เรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ อย่าลืม AR Marvel ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด ป้าเล็กเป็นไงคะวันนี้
ข้าวข้าวสองถุง
ดีค่ะ
สนุกไหม เราเปิดโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ที่ป่าตองนะคะ ตอนนี้สมาชิกป้าเล็กเยอะยัง
เยอะค่ะ
ข้าวตีเจ็ดกว่าตีแปดหัวกะโม
ป้าเล็กวันนี้ขายกาแฟได้กี่กล่องละ
ได้สามกล่องแล้ว
ใช้
สามกล่องกล่องละร้อยสามร้อยบาทนะคะ
ใช้
เอาไม่แจกอ่ะ
มันมันจะเข้าดอกครับ
ให้ฟรีค่ะ เป็นกาแฟเบาหวานความดันนะคะ พี่ขอนำบัตรหน่อย
ของ ของป้าใส่ไปไหนสวัสดิการนะ
นะคะ
ยังไม่ได้จด
ข้าวคำเนี่ย
เอาเอาสีแดงสีแดง
น้ำจิ้มราดเลยไหมคะ
กาแฟนะคะ วันนี้นั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่กาแฟล้างลำไส้นะคะ อ่ะพี่กาแฟล้างลำไส้นะคะ ตัวเนี้ย อ่ะ
จริงๆนะถ้าไม่มีตัวแทนนั่นนะก็กล่าว
ทำทีมค่ะ เขียนเสร็จยัง แล้วเราจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ อี พี ต่อไป ใครที่อยากให้เราไปไลฟ์สดแล้วก็ทำรายการท่องเที่ยวก็บอกได้นะคะ วันนี้ AR Marvel
เอ่อกระบองเพชร
สนุกไหมคะ
แล้วก็อะไร ดู
ตัวนี้นะคะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่กาแฟล้วน
ปลาเล็กขยายทั้งป่าตองเลย
คือเขาเอาไปล้างดีท็อกซ์ลำไส้
นะคะ AR Marvel นะคะ
ท้องอีกเหรอ
กำลังจะไปที่หาดกำมะลาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันนะคะ อี พี ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ